จุ๊บมาม่าก่อนมาม่าพักเหนื่อยจุ๊บ เดี๋ยวขอนั่งพักเหนื่อยก่อนค่ะ อาหารหน่อย เอาอาหารให้ซูชิกินหน่อย แม่ไม่ได้เอาอาหารมากิน เดี๋ยวแม่จะไปตัด ไปเด็ดพุทราไต้หวันกับฝรั่งที่แม่ปลูกเอาไว้มากินนะคะ ชูชิรอมาม่าก่อนนะลูกแป๊บเดียวนะ หนูรอมาม่านะคะอ่ะมาม่าให้อันนี้กินอาหารเม็ดรอมาม่านะ เดี๋ยวมาม่ามานะคะแป๊บเดียว มาม่านั่งด้วย เดี๋ยวเรามากินผลไม้จากสวนกันค่ะ ผลไม้ของแม่ปลูกเองนะคะ อันนี้ฝรั่งค่ะ ลูกใหญ่เลยค่ะ ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งกิมจูนะคะ ฝรั่งซุยมี่ค่ะ พันธุ์ซุยมี่เม็ดน้อยค่ะ ไม่สกปรกหรอกเนาะ เอาถุงห่อไม่ได้ฉีดสารเคมี เดี๋ยวเอาเสื้อเช็ดหน่อย เสื้อเช็ดหน่อย อันนี้พุทราค่ะ พุทราไต้หวัน เห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ พุทรา ลูกเท่าแอปเปิลเลยค่ะ แอปเปิลเขียว เห็นไหมคะ หวานกรอบค่ะ พุทราพันธุ์นี้ เนื้ออร่อยค่ะ โอ๊ย เช็ดเอาก็ได้เนาะ ถุงห่อหรอกไม่สกปรกหรอก ไม่มีสารเคมี เอาพุทราก่อนดีกว่า เห็นไหมคะ หวานค่ะ หวานกรอบ อร่อย ช่วยกินไหมลูก อร่อยมากเลย หนูลองกินดู ลองกินดูอะ ลองกินดูลูกอะ อร่อยนะ อร่อยมากเลยค่ะ จ้าฝรั่งนะ ฝรั่งเนื้อเยอะค่ะ กินป่ะ กินป่ะ ไม่หิวเหรอ อ่ะ หนูอยากกินหนูหยิบกินเองนะ ที่ไหนนะคะ ไม่กินเหรอ ไม่หิว ปกติกินนะคะเนี่ย กินป่ะ พุทราอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อเยอะมากเลยค่ะ ยังไม่เจอเม็ดเลย เขายังใหญ่ได้อีกนะคะเนี่ย แม่เด็ดมาผิวเขายังไม่ค่อยออกเหลือง ยังมีเขียวอยู่ค่ะ ยังอยู่ได้อีก ยังหวานได้อีกค่ะ กินเปล่า อาหารเม็ดหรือเปล่า อ่ะ อยากกินอาหารเม็ด เห็นไหมคะ เม็ดเล็กนิดเดียวเองค่ะ เนื้อเยอะมาก ใครมีที่ปลูกไปหาพันธุ์มาปลูกนะคะ พุทราไต้หวันเบอร์ 12 13 ถ้าจำไม่ผิด ปลูกต้นเดียวปลูกเอาไว้กินก็พอแล้วค่ะ เขาออกลูกง่าย แต่เวลาเป็นลูกนี่ต้องห่อนะคะ ถ้าไม่ห่อนี่แมลงวันทองไปเจาะค่ะ เจาะไม่ได้กินนะ หนอนลง กินลูกหนึ่งสองลูกนี่อิ่มเลยค่ะ ลูกเขาใหญ่ ในสวนนี้แม่ก็มีผลไม้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะพี่ อันนี้ก็ต้นมะพร้าว มะพร้าวก็กำลังออกจั่นออกลูกเต็มเลยค่ะ ต้นนี้ใกล้ๆเลยค่ะ มะละกอนี่มีหลายต้นเลยค่ะ มะละกอนี่ดกมากค่ะ มีหลายต้น มีฝรั่ง ฝรั่งกิมจู หนึ่งต้น ฝรั่งซุยมี่สองต้น พุทราหนึ่งต้น น้อยหน่า ชมพู่ ชมพู่ มะละกอ มะม่วง หิวเหมือนกันเหรอลูก ฮะ หนูหิวเหรอคะ เดี๋ยวมาม่ากินฝรั่งก่อน เอาฝรั่งอีกอันนึงก่อน แล้วก็พอแล้ว อิ่มแล้ว ฝรั่งนี่ก็เนื้อเยอะค่ะ หวานเหมือนกัน หวานกรอบ มาม่าป้อนอ่ะ อิ่มใช่ไหม ลมเย็นค่ะ ลมเย็นมากเลย อากาศดี อากาศไม่ร้อน มาม่าเก็บแล้วนะ กินน้ำไหม กินอาหารแล้วกินน้ำไหมคะ อ่ะ กินน้ำหน่อยหนึ่ง กินน้ำหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวข้ากินน้ำหน่อยหนึ่ง กินน้ำนิดนึง ไม่ดื่ม เอาไม่ดื่มน้ำ อะไรเข้าตาเปล่าคะ มีอะไรเข้าตาเปล่าคะ เก่ง เดี๋ยวมาม่าจะต้องตัดขี้เหล็กเพิ่มแล้วค่ะ ตัดขี้เหล็กอีกก่อน เดี๋ยวจะไม่เสร็จ เดี๋ยวจะต้องตัดแล้วก็ต้องไปรูด รูดแล้วก็ต้องต้มอีกค่ะ ต้มพร้อมแกง งานยังไม่เสร็จ งานหม่าม้ายังไม่เสร็จนะคะ รอก่อนนะคะ เหลืออีกนิดเดียว โอเคนะ โอเคนะคะ.